ไปต่อเนื่องที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กิจกรรมและนิทรรศการการลดการใช้ การใช้ซ้ำ การแปรรูปใช้ใหม่ การบริหารจัดการขยะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสาม ตำบลโคกเดื่ออำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางมาเยี่ยมชมกิจกรรมและนิทรรศการการลดใช้ การใช้ซ้ำ การแปรรูปใช้ใหม่ค่ะ
ครับทั้ง สาม ด้าน Reduce Reuse Recycle นะครับก็เป็นการนำเสนอผลงานบริหารจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ของกลุ่มชาวบ้านอำเภอไผ่สาลี จัดการกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ร่วมใจกันลดการสร้างขยะ รู้จักการคัดแยกขยะที่บ้านให้ถูกต้อง การลดขยะตามแนวทาง สาม อาร์ อย่างที่ผมได้ทราบครับ Reduce Reuse Recycle เพื่อลดขยะ จากนั้นนายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการประชุมในครั้งนี้ครับก็ประกอบไปด้วยการบริหารจัดการน้ำด้านการเกษตร ด้านการปศุสัตว์ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านการบริหารจัดการขยะรักษาความสะอาดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ครับยังมีการมอบประกาศกิตติคุณให้กับบุคคลที่เข้าร่วมโครงการ กิจกรรมหลังคาเขียวเพื่อมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ซึ่งเป็นกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะมูลฝอยนำกลับไปใช้ใหม่ ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนในเขตเทศบาล รวมไปถึงการนำกล่องบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มที่ใช้แล้วนำมาผลิตเป็นกระเบื้องหลังคาด้วยล่ะครับ